สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมมื้อนี้กะพบกับบ่าวหนองคายครับพี่น้องครับ หลังจากห่างหายหน้าหายตาไปหลายมื้อครับผมเพราะว่าที่บ้านติดโควิดกันนะครับเนาะก็เลยบ่ได้มีเวลาไปทำคลิปนะครับเนาะ หลายๆพี่หลายๆคนถามว่าแตงโมใหญ่หรือยังนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะประมาณ 2 สัปดาห์หรือ 3 สัปดาห์เนาะที่บ่าวหนองคายได้ปลูกไว้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันใหญ่หรือยังนะครับตั้งแต่ลงคลิปไปนะครับเนาะมาเบิ่งครับว่ามันใหญ่หรือยังพี่น้องนะกำลัง ใหญ่เลยพี่น้องครับ แตงโมนี่ถ้าบ่าวหนองคาย จำบ่ผิดน่าจะ 50 วันถึง55วันเนาะครับเนาะเก็บเกี่ยวได้เนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปชมพี่น้อง นะว่าใหญ่หรือยังนะครับเนาะไปรับชมกันเลยนะครับเนาะขอบคุณนะครับผมทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับไปรับชมกันเลยครับ แตงโมที่ถามหานะครับใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่แล้วครับผม แตงโมใหญ่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่กว่ากำปั้นบ่าวหนองคายอีกครับนี่ เริ่มใหญ่แล้วแตงโมครับผมนี่ครับ นี่ครับ ออกสีหกแน่นะพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวหนองคายบ่ได้ตัดหญ้าเลยครับเพราะว่าถ้าสิตัดหญ้าก็จงหญ้าไว้ให้ไอ้ งัวนะครับเนาะจงหญ้าไว้ให้ควายอยู่ในคอกครับผม นี่พี่น้องจ้ะนี่ครับลายครับ นี่แตงโมกำลังลายพี่น้อง นี่ครับ แตงโมกำลังลูกโตๆเลยครับผมนี่ นี่ครับเป็นป่ารกทึบเลยพี่น้อง เพราะว่า สิตัดหญ้าออกนะครับเนาะรอแตงโมสุกพุ่นละพี่น้อง นี่ครับอันนี้ลูกใหญ่เลยพี่น้องพูน ลูกบักเลบเลย ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ พี่น้องจ๋านี่ครับ นี่ครับ หน่วยนี่เน่าพี่น้อง นี่ครับ สองลูกโตๆเลยพี่น้องจ๋านี่ครับ อัปเดตนะครับเนาะ หญ้าค่อนข้างสีหกเลยพี่น้องพูนครับ สิตัดก็เสียดายพี่น้องครับว่าสิไว้ให้ตัดให้ควายนะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ตัดนะพี่น้อง รอแตงโมสุกเทื่อเดียวเลยตัดเทื่อเดียวเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหเบิ่งดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แตงโม รอแตงโมสุกทีเดียวเลยครับ นี่พี่น้องครับ แตงโมลูกโตๆเลยครับนี่ นี่ครับลูกโตๆเลยครับพี่น้องจ๋านี่ลูกโตๆเลยครับนี่ กำลังใหญ่นะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างที่จะป่ารกทึบเลยแหละพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะป่ารกทึบเลยนี่ครับ ชมนี้อีกลูกหนึ่ง กำลังใหญ่ครับพี่น้องนี่50 มื้อถึง55 มื้อน่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับเนาะ แตงโมนะครับนี่50 วัน 50 วันถึง55 วันนะพี่น้องเนาะ น่าจะเก็บเกี่ยวได้โอ้ลูกนี้ลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ <coughs> ลูกนี้น่าจะ ขอให้เป็นแตงโมอิสราเอลด้วยพี่น้องลูกนี้ นี่ครับผม ลูกใหญ่ๆนะครับ ขอให้เป็นแตงโมอิสราเอลด้วยพี่น้อง จะได้พิสูจน์กันนะครับว่า มันใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับเนาะ นี่ครับ มันค่อนข้างที่สิหกเลยพี่น้อง มีแต่หญ้านะครับเนาะ เบิ่งสิครับมีแต่หญ้านะครับเนาะบ่าวหนองคายบ่ได้ตัดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัดก็เสียดายนะครับเพราะว่า หญ้าตัวนี้จะเอาไปให้ควายอยู่คอกนะพี่น้องเนาะควายมีอยู่4ตัวนะครับเนาะก็เลยบ่มีเวลาสิมาตัดมันพี่น้องก็เลยปล่อยไปเลยครับปล่อยตามยถากรรมปล่อยตามธรรมชาติเลยแบบว่ายาก็บ่ได้สีดเลยพี่น้อง เอาแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยพี่น้องจ๋า เบิ้งหน่อยลงมาให้หน้าพี่น้องจ๋า นี่น่าจะเป็นแตงโมไทยพี่น้องนี่ ลงมาอยู่ในไหหน้าเลยพี่น้องนี่ ก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบนครับ เพื่อเวลาฝนตกมามันจะ ได้บ่ต้องเน่านะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง อัปเดตนะครับเนาะ ค่อนข้างที่สีหลายเลยครับ กำลังหน่วยกำลังง่ามมาพี่น้อง กำลังสวยๆครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยตกพี่น้องจ๋า แห้งแล้งครับผม ช่วงนี้แห้งแล้งแห้งพี่น้อง ปึ๊บ นี่พี่น้องมาส่องเบิ่งข้างหน้าทางนี้ครับ นี่ครับผม ข้างหน้าทางนี้ก็มีพี่น้องลูกใหญ่ๆนะครับนี่พูด นี่ลูกกลมเลยพี่น้อง นี่ครับ กำลังสวยครับ ลูกน้อยๆก็หลายพี่น้องจ๋า นี่แหละครับข้างหน้านี่สุดยอดเลยพี่น้อง ปลูกยังก็ได้กินนะครับโอ้ลูกนี่ก็ลงมาให้หน้ากันพี่น้อง นี่ลูกนี่ลงมาอยู่ป่าเขาเลยครับ โอ้โห นี่ครับลูกนี้ลงมาอยู่ป่าเขาพี่น้อง จับมันขึ้นไปไว้ข้างบนเนาะพี่น้อง เนี่ยครับหลังหายหน้าหายตาไปหลายมื้อนะบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เบิ่งแต่ลูกนะครับ อยู่บ้านกับครอบครัวก็เป็นโควิดพี่น้อง มีแต่บ่าวหนองคายอะไรกะแม่เฒ่าพ่อเฒ่านะครับ แล้วก็ลูกชาย ส่วนภรรยาก็เป็นโควิดพี่น้องก็เลยบ่มีเวลา สิมาถ่ายคลิปครับเลยเบิ่งลูกนะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยเวลาว่างแป๊บหนึ่งพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องเห็นพี่น้องถามมาว่าแตงโมเป็นแนวใดไงล่ะบ่ว่าซั่นอัปเดตให้เบิ่งแน่ว่าซั่นบ่าวหนองคายก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าแตงโมใหญ่แล้วพี่น้อง ต้องรอเวลา บ่าวหนองคายคิดว่าประมาณอีกสัก3 อาทิตย์น่าจะสุกนะพี่น้อง 3-4 อาทิตย์ประมาณนี้ครับ50 วันหรือ55 วันเนี่ยแหละประมาณนี้แหละแตงโม นะครับผมตามสูตรนะ หรือผู้ใดมีสูตรที่ แน่นอนกว่านี้ มาแนะนำบ่าวหนองคายได้เลยครับ เดี๋ยวบ่าวหนองคายสลับกล้องให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นแตงโมพวก ไอตอร์ปิโดนะพี่น้องเนาะนี่มันจะยาวๆแบบนี้ครับ เป็นพันธุ์ของมัน นี่พี่น้อง เห็นแตงโมสิคิดฮอดอยู่อิสราเอลเลยพี่น้องจ๋า นี่นะครับเนี่ย นี่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเห็นแตงโมแนวนี้คิดฮอดอยู่อิสราเอลเลย อิสราเอลเนี่ยโอ้ช่วงนี้กำลังแตงโมกำลังหลายพี่น้อง ถ้าเป็นประเทศอิสราเอลนี่ช่วงนี้แตงโมกำลังหลายเลยครับผม ครับพี่น้องกับพาพี่น้องมาชมสวนแตงโมนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแนวนี้นะครับเนาะบรรยากาศยามแลงครับช่วงนี้5 โมงกว่าๆแล้วพี่น้องจะ6 โมงแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง เขาค่อนข้างสีบ่เขียวแล้วพี่น้องเพราะว่าขาดฝนมานี่เป็นเดือนแล้วครับผมฝนบ่ค่อยตกเลยครับอยู่บ้านนะแต่รอบๆนี่เพิ่นก็ตกคือเก่าพี่น้องครับผม เห็นแตงโมแนวนี้แหละคิดฮอดอิสราเอลพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศไทยอาจจะดีนะครับเนาะแต่ว่าสวนแตงโม ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแตงโมของอิสราเอลนะพี่น้องเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องครับมีแต่หน่วยใหญ่ไล่เมล็ดพร้อมนะพี่น้องเนาะ หวานๆพี่น้องคือสีแสบครับผม คิดฮอดบรรยากาศอิสราเอลคือเก่าครับ ถ้ามีโอกาสสิกลับไปอยู่พี่น้องตอนนี้ก็ลอง เดินเรื่องอยู่พี่น้องครับเดินเรื่องหาทางไปอยู่ครับ รอเฒ่าแก่ confirm อยู่พี่น้องว่าสิไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวหาจักเดือนครับผมแล้วก็สิกลับไทยนะพี่น้องเนาะ สิลองเบิ่งว่าบ่าวหนองคายสิได้ไปบ่นะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นแบบว่า ไปเที่ยวซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ สิไปเที่ยวจักอาทิตย์หนึงหรือ2 อาทิตย์ประมาณนี้แหละครับอาจจะบ่ได้ไปอยู่พุ่นนะครับเนาะ กำลังเดินเรื่องหาทางไปอยู่พี่น้อง อยากไปเที่ยวกลับไป สู่บรรยากาศเก่าๆนะครับเนาะหลายคนบอกว่ามาล่ะคือยังอยากกลับไปพี่น้อง มันบ่รู้หรอกครับพี่น้อง แบบว่าคิดฮอดถึงบรรยากาศเก่าๆนะพี่น้อง ก็อยากไป กลับไปสู่บรรยากาศเก่าๆ หม่องใดที่เฮาเคยไปแล้วเฮากลับไปอีกเทื่อนึงมันรู้สึกว่ามันสิ มีความแบบว่า สิบอกพี่น้องจั่งใดว่า มันมีความเคยชินเนาะมีความแบบว่ารู้ทางสิไปเที่ยวหม่องใดหม่องนั้นหม่องนี้มันมีฮู้เส้นทางเนาะมันบ่คือเส้นทางใหม่ๆที่เฮาบ่เคยไป และเฮาค่อนข้างที่ จะกังวลมากกว่าอย่างผมสิไปเที่ยว เกาหลีจั่งซี้ ผมก็มีความกังวลอย่างหนึ่งคือ ย้านบ่ผ่านตม.เนาะ บางคนสิไปเที่ยวหรือไปเฮ็ดงานเนาะมันก็หลายปัจจัยพี่น้องครับบางคนอาจจะไปเที่ยวบางคนอาจจะไปเฮ็ดงานนะครับเนาะถ้ามีโอกาสก็อยากไปเฮ็ดงานพี่น้องจ๋าบ่าวหนองคายเว้าตรงนี้เลยนะถ้ามีโอกาสก็อยากไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินเดือนมันก็ค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวก็อยากไปเที่ยวสักครั้งเนาะไปเที่ยวสักอาทิตย์แล้วก็เมือ พี่น้องครับ บางคนก็ต้นทุนของเรามันคือกันครับผม โอเคนะครับผมนี่คลิปนี้บ่าวหนองคายก็พามาชมสวนแตงโมนะครับผม มื้อนี้บ่าวหนองคายก็พามาชมสวนแตงโมนะครับผมตอนนี้นั่งอยู่ในป่าเขาพี่น้องจ้ะน้ำแห้งเลยบ่มีฮอดน้ำเลยพี่น้องมีแต่ดินล้วนๆครับผม <laughs> ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับโอเคนะครับคลิปนี้บ่าวหนองคายก็มารายงานสวนแตงโมให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะอาจจะบ่หลายเท่าใดนะครับเนาะแต่ก็ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมอาจจะบ่ได้มีเวลาว่างช่วงนี้ครับผม น่าจะเป็น เดือนหน้านะครับอาจจะได้ที่ถ่ายคลิปรัวๆนะครับเดือนนี้อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายเลยพี่น้องจ๋า เดือนนี้อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายเลยนะครับเพราะว่า แฟนติดโควิดนะพี่น้องเนาะก็เลยต้องดูแลลูกนะครับแล้วก็ บ่ค่อยได้มีเวลาจะหนีออกจากบ้านไปถ่ายคลิปนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อโอเคนะครับคลิปนี้บ่าวหนองคายก็ขอตัวลำลาครับโชคดีสุขทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับผมรักษาสุขภาพน้ำเด้อผู้ใหญ่อยู่แดนไกลก็สู้ๆนะครับคลิปนี้บ่าวหนองคายขอตัวลานะครับสวัสดีครับ